สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันในข้อที่ 2 อีกแล้วนะคะ ซึ่งข้อที่ 2 ที่พี่จะพามาทำโจทย์ในวันนี้จะเป็นเรื่องของ IC หรือว่าจุดหมุนชั่วขณะนั่นเอง ซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็เป็นแบบเบสิกง่ายๆ มาให้น้องๆได้ลองทำกันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้แท่งเหล็กมา 2 แท่งก็คือ AB และ BD ซึ่ง จะทำมุมกัน ตรงนี้จะเป็น 45 ตรงนี้ 45 และตรงนี้ 90 เนาะ ซึ่งไอ้บล็อกที่อยู่ตรงจุด D เนี้ย จะมีความเร็ว ไปทางด้านขวามือคือ 3 เมตร per sec แล้วทีเนี้ย โจทย์เขาถามหา ความเร็วเชิงมุมของแท่ง BD แล้วก็แท่ง AB นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาหาตรงนี้ก่อนละกัน โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งพี่จะขอขยายรูปนี้นิดนึงเนาะ ปึ๊บ มา จะได้ น่าจะง่ายขึ้น โอเค ทีนี้จุดหมุนชั่วขณะ คือเรารู้อยู่แล้วว่าบล็อก D อ่ะ มันเลื่อนมาตรงทางขวาใช่ปะ แสดงว่าความเร็ว B อ่ะ มันก็น่าจะลงมาฝั่งนี้ใช่ไหม VB ของเรา น่าจะมาประมาณนี้แหละ คือไม่ขึ้นก็ลง แต่ว่าด้วยรูปนี้มันก็น่าจะลงมาประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะลากเส้นตั้งฉากกับความเร็ว B นะ ก็น่าจะได้เส้นประมาณนี้ เนี่ย ตั้งฉาก ซึ่งความเร็วของจุด D ก็คือมาทางนี้ พี่ก็จะลากตั้งฉากเหมือนกัน ก็คือ นี้มันจะตั้งฉากกัน ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จุดตัดก็คือจุดนี้นั่นเอง ซึ่งจุดตัดนี้เราจะเรียกมันว่า IC หรือจุดหมุนชั่วขณะนั่นเอง พอเราได้แล้ว ตรงเนี้ย พอเป็น 90 ใช่ปะ นี่ก็จะเป็น 90 เพราะฉะนั้นมุมเนี้ยคือ 45 องศา 45 องศา นี้ก็ 45 ถูกไหม แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้ต้องเท่ากัน เพราะด้านนี้ก็คือ 0.4 พอเราได้ 0.4 เสร็จ โอเค แล้วทีเนี้ยเราก็จะมาหาด้านนี้ ถูกไหมว่ามันคือเท่าไหร่ ซึ่งวิธีหาก็คือจุด4กำลังสองบวกกับจุด4กำลังสองแล้วก็ถอด square root ใช่ไหมคะ มันก็จะได้ 0.566 พีทาโกรัสง่ายๆเลย พอเราได้เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถหาโอเมก้าของBD ได้เลย เพราะว่าเรามีความเร็ว แล้วก็มีระยะแล้วถูกไหม ซึ่งมองง่ายๆ มองว่ามันเป็นล้อ ถ้าเรามองว่าเป็นล้อว่ามีความเร็ว แล้วก็มี V มี R แล้วก็หาโอเมก้าได้เลยใช่ปะ ซึ่งสูตรของการหาโอเมก้านั่นก็คือโอเมก้าเท่ากับ V D ส่วนด้วย R ถูกไหม ซึ่ง R ก็คือระยะตรงเนี้ยจาก D ไปถึง IC นั่นเองอ่ะฮะ โอเค เราก็รู้อยู่แล้วว่า VD อ่ะคือ 3 เมตร per sec ใช่ไหม ซึ่งแล้วก็ระยะ R ก็คือจาก D เนี่ยขึ้นไปหา IC อ่ะคือ 0.566 เพราะว่าที่เราหาเมื่อกี้นั่นเอง และทีนี้เราก็กดเครื่องคิดเลขเลย ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ กดแล้วก็จะได้ 5.300 เรเดียน per sec ถามว่ามีทิศไปทางไหน มันมาทางขวามือใช่ปะเพราะฉะนั้นทางทิศโอเมก้าก็จะเป็นตามเข็มทวนเข็ม ขอโทษค่ะ ทวนเข็ม เพราะฉะนั้นทิศโอเมก้าก็จะเป็นทวนเข็ม โอเค พอเราได้โอเมก้าแล้ว ซึ่งโอเมก้าเนี้ยก็คือโอเมก้า BD นั่นเอง ได้ไปแล้วนะหนึ่งอัน ต่อไป จากโจทย์บอกให้หาโอเมก้า BD โอเมก้า AB แล้วก็ความเร็วที่จุด B ถูกปะก็คือ VB นั่นเอง เราจะหา VB ได้ยังไง ก็ง่ายมากเลยเด็กๆ VB เท่ากับโอเมก้าคูณ R โอเมก้าเราก็ใช้โอเมก้าตัวนี้ได้เลยนะ เพราะว่ามันอยู่ในจุดตรงนี้เดียวกัน โอเมก้าคูณ r นะ โอเมก้าคูณ r เท่ากับ 5.3 คูณด้วย 0.4 จะได้ 2.12 ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะว่าได้ตรงกันหรือเปล่า เมตร per sec อ่ะฮะ นี่เราก็ได้อีกหนึ่งอันแล้ว ซึ่ง VB ก็มีทิศ ตามนี้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ โอเมก้า AB นั่นเอง โอเมก้า AB เราจะใช้ความเร็วของ B นะ มาหาสูตรก็คือ VB ส่วนด้วย R AB นั่นเอง VB ก็คือ 2.12 ถูกไหม แล้วก็หารด้วย RAB คือเท่าไหร่ มาดูตรงนี้ 0.4 เหมือนกันเลย RAB คือ 0.4 นะ 0.4 หารกันกดเครื่องคิดเลข ตึ๊ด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 ได้ 5.300 เรเดียน per sec เหมือนกันเลยค่ะ โดยทิศทางของ AB นั้น ก็จะเป็นตามเข็มเนาะ เนี่ย ข้อนี้ง่ายมาก easy เป็นโจทย์ตัวอย่างง่ายๆ ให้น้องๆได้ฝึกทำและไม่ให้กลัว dynamic นะคะ เราก็จะเห็นความง่ายของ dynamic นะจุดๆนี้ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับแค่นี้ไว้แค่นี้ค่ะ